หากคุณกำลังมองหา coin ในเกม FIFA 15 ลองเข้าไปดูในเพจ FIFA Ultimate spooney thailand ได้เลยครับผม ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ สวัสดีครับ ผมอั๋นจาก Channel mozarthaa นะครับผม เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองแนะนำนะครับ เทคนิคการยิง Free kick เบื้องต้นนะครับผมเดี๋ยวลองดูแล้วกัน เอาแบบง่ายๆก่อนนะครับ step แรกที่ยังไม่ซับซ้อนไปกดผิดครับ อันนี้สิโอเคครับ การยิง Free kick เบื้องต้นนะครับ ก็จะมีสองแบบ คือยิงยิงโด่งนะครับ กับยิงเลียด เดี๋ยวผมจะลองทำยิงโด่งให้ดูก่อนละกันครับ เทคนิคการเล็งนะครับ ในส่วนตัวของผมอ่ะ ผมจะใช้กะเอาจากระยะลูกบอลกับเสาโกนะครับให้มันอยู่ห่างกัน เฮ้ย เดี๋ยวก่อนดิ นะ ให้อยู่ห่างกันประมาณประมาณนี้ แล้วแต่มุมนะครับ เดี๋ยวลองไปปรับดูกันเองแล้วกัน แล้วก็กดไป ปั๊บ มันก็จะ curve ไปประมาณนี้ครับผม อันนี้คือยิงโด่ง อ่า อันนี้ เนี่ย อันนี้ผมวัดจาก อ่า ลูกบอลกับตัวเป้านะครับ ให้มันห่างกันประมาณนี้ ผมจะยิงขวาบนนะครับ ปึ๊บ อ่า เห็นไหม เทคนิคการเล็งก็มีประมาณนี้ครับ คร่าวๆเนี่ย อันนี้ผมเล็งจากเป้ากับซ้ายบน ไป ปึ้ง อ่า ลูกสุดท้ายเรามาดูการยิงเลียดกันแล้วกันครับ การยิงเลียดนี่คือให้กด แอล หนึ่ง ค้างไว้ การเล็งก็เหมือนเดิมครับ อ่า ดูปั๊บ นั่น ก็คงจะมีประมาณเท่านี้ครับ อันนี้คือเป็นคลิปสั้นๆนะครับ การยิง Free kick เบื้องต้นลองไปฝึกกันดูครับ เทคนิคการเล็งก็อย่างที่ผมบอกนะครับ กะเอาเราเอาจากเป้าที่เราต้องการจะให้เข้าใช่ไหมครับ แล้วก็กะให้มันมีสเปซประมาณนั้นอย่างที่ผมโชว์ในวิดีโอนะครับ แล้วก็ลองดู น่าจะไม่ยากนะครับ เดี๋ยวก็ลองไปฝึกกันดูนะครับ ถ้ายังไงชอบคลิปนะครับ รบกวนไปกดติดตามที่ Channel mozarthaa ให้ด้วยนะครับผม กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม ครับ สวัสดีครับ